สวัสดีค่ะ จากหน้าไพ่ที่ได้วันนี้นะคะ เด่นๆก็จะเป็นราศีเมถุนนะคะ The Lover นะคะ คนราศีสิงห์นะคะ Strength นะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ The High Priestess นะคะ แล้วก็คนวันพุธนะคะ มีวันจันทร์กับวันพุธนะคะ จากหน้าไพ่ที่ได้นะคะ ก็อันนี้มีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยนะคะ เป็นไม้นะคะ แล้วก็มีดาบนะคะ เป็นธาตุลมเมถุนกุมกุมได้นะคะ ไม่มีธาตุน้ำนะคะอ๋อแล้วก็มีธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรนะคะ จากหน้าไพ่ที่ได้นะคะ ก็เป็นประมาณอย่างนี้นะคะ คือเขานะคะก็ อ่าเป็นเด็กอายุ ยี่สิบถึงสามสิบห้า ได้นะคะ เป็นเด็กดื้อนะคะ Page of Swords นะคะ ก็มีความมุทะลุดุดันแล้วก็สอดส่องคุณอยู่นะคะ Seven of Swords ก็เป็นไพ่ส่องได้นะคะ ทีนี้เนี่ยทั้งสอง สองใบนี้นะคะ ความหมายคือสองแล้วก็เจ็ดดาบเนี่ยนะคะ ก็หมายความว่ามีเรื่องที่ปกปิดซ่อนเร้นไม่บอกคุณโกหกนะคะ แต่พอมันมาขยาย The Lover นะคะก็แปลว่าเขาปกปิดนะคะ ว่าเขามีความรักให้กับคุณนะคะ The Lover นะคะ ก็คือเขาแอบส่องแอบมองคุณนะคะ แล้วก็ตัวเจ็ดดาบนะคะ ก็มีเรื่องที่ปกปิดซ่อนเร้นใจตัวเองนะคะ ว่าเขานะคะแอบรักแอบชอบคุณอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะก็ The Magician นะคะเป็นแทนพวกผู้วิเศษผู้แทนหมอดูได้ค่ะสองใบนี้ค่ะ High Priestess กับ Magician ค่ะแต่จะต่างกันตรงที่ว่า Magician เนี่ยจะเป็นพวกฉลาดแกมโกงนะคะมีแผนวิธีการเข้าหานะคะ ส่วน High Priestess เนี่ยจะเป็นพวกหมอดูผู้ทรงวิญญาณหรือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับน่าสนใจน่าหลงใหลนะคะ หรือเป็นคนในความลับอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ในที่นี้นะคะก็ หมายถึงมีเสน่ห์นะคะ เพราะว่ามันมาขยายด้วย Page of Wands นะคะ Page of Wands ก็คือเด็กถือไม้นะคะ เด็กถือไม้จะเป็นเด็กที่มีความ เรียกว่าใจร้อนนะคะเอ่ออารมณ์ แรงนะคะ หลงมี passion แรงนะคะแต่ว่าเป็นระดับเด็กก็เลยเป็นเพจนะคะ ไม่ใช่ King of Wands นะคะ Page of Wands นี่ก็จะเป็นเด็กที่แบบมี passion นะคะ ก็มาหลงรักคุณนะคะ ซึ่งมีความแตกต่างกันนะคะทางอายุเชื้อชาติศาสนานะคะ เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนได้นะคะเอ่อผู้หญิงอาจจะโตกว่าผู้ชายได้นะคะ อายุห่างกันห้าถึงสิบปีได้นะคะ หรืออาจจะผู้ชายอายุห่างกว่าห้าถึงสิบปีก็ได้นะคะ Strength นี่จะอายุไม่ได้ห่างกันมากนะคะ แค่ห้าถึงสิบปีไม่ได้เยอะแบบไพ่ Hermit นะคะ อันนี้ก็แทนราศีสิงห์ได้นะคะ นี่คนเกิดวันจันทร์นะคะ ก็เด็กคนนี้นะคะก็หลงใหลมี passion นะคะ หลงเสน่ห์คุณนะคะ ที่เป็นเอ่อคนที่เรียกว่า เอ่อมีมีความที่แบบเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีความเด็ดขาดอะไรอย่างนี้ได้นะคะ มีความเข้มแข็งนะคะ Strength นะคะ แล้วก็ High Priestess นะคะ คือดูมีเสน่ห์น่าหลงใหลลึกลับนะคะ ก็เด็กคนนี้ก็มี passion กับคุณนะคะ ก็แอบหลงรักคุณนะคะ เพราะว่าส่องด้วยนะคะ แล้วก็แอบชอบนะคะ The Lover คือความรักนะคะ เป็นรัก puppy love นะคะ ก็เป็นคู่ประเภทหนึ่งนะคะ ทีนี้ High Magician เนี่ยนะคะ ก็จะหมายถึงว่าคิดแผนการคิดวิธีเข้าหาคุณนะคะ ซึ่งคุณนะคะ นอกจากจะเป็น The Strength แล้วเนี่ยค่ะอายุแตกต่างกันแล้วเนี่ย ก็ยังน่าหลงใหลแบบ High Priestess มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่งด้วยนะคะเก้าเหรียญคือเป็นผู้หญิงที่มีธุรกิจกิจการส่วนตัวหาเงินได้เองนะคะเก้าเหรียญก็คือเอ่อเป็นผู้หญิงที่เรียกว่ามีพร้อมครบหมดนะคะเก้าเหรียญขาดแค่หนึ่งเหรียญคือความรักการเติมเต็มให้มันครบสิบเหรียญนะคะ ทีนี้เก้าเหรียญก็เป็นประเภทสวยสวยรวยปังนะคะ ก็จะไม่ค่อยง้อผู้ชายนะคะเขาก็คิดวิธีเข้าหาคุณนะคะ ทั้งแอบส่องแอบมองนะคะ แล้วก็ปลายทางเขาคิดที่จะเป็นครอบครัวกับคุณนะคะอ่าสี่ไม้นะคะความมั่นคงครอบครัวซุ้มแต่งงานนะคะ ก็ได้อยู่ครองคู่กันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นความคิดเขานะคะ ที่แบบแอบชอบแล้วกำลังคิดวิธีที่จะเข้าหาคุณอยู่นะคะ แต่เป็นระดับเด็กเลยนะคะ คือเด็กเลยอะค่ะยี่สิบห้าถึงสามสิบนะคะ เด็กก็ เรียกว่าสนใจผู้ใหญ่นะคะยุคนี้ก็อายุแตกต่างกันก็เป็นประมาณนี้ค่ะ